สวัสดีครับ คุณยูสุเกะ อืม
สวัสดีครับ คุณคือ Mononoke ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เอะ
ครับ ใช่ครับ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 
<laughs> คุณเออร์เลอร์เหรอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ใน Mononoke แลนด์
โอ้ แล้วคนนี้ใครครับที่เป็นหมูนะครับ
จอร์จจากจากแมปพิกกี้
เขามาทำอะไรตรงนี้ครับ
เขามันนั่งรอพิกกี้ jump scare
<laughs> โอ้ย มีอะไรแนะนำผมที่นี่บ้างครับเนี่ย ไอ้คุณจะเอามีดมาทำอะไร อย่าหั่นหมูเลย สงสารเขา เสียงอะไร เสียงสับหมู หอมอะไร หอมหมูสับ ไม่สับ สับไงสับไม่เห็นได้เลย สับไม่
คุณคุณต้องไปช่วยไอ้คุณต้องไปช่วยจำเอาของแมปนะ ตอนนี้เจ้าของแมปเนี่ย ติดติดอยู่ในห้องขังห้องหนึ่ง ตามผมมาเลย
ครับ พาผมไปทีครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกแมป <laughs> ถอยหลังก็ได้ โอ้ย เท่จริง เลเซอร์นี้เขาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ห้ามกระโดด เออ เลเซอร์นี้นี่มาจากตัวคนที่ชื่อว่าแซนส์จากเกม Undertale
มีแต่อะไรแปลกๆเต็มไปหมด
แต่ว่าห้ามห้ามกระโดดตอนอยู่กลางๆเลเซอร์นะ เดี๋ยวคุณมันจะโดนยิงแล้วตาย
หวาดเสียว อ้าย เสียวหัว โอ้โห เลเซอร์รุนแรงเหลือเกิน ฮึบ คนนี้ใครครับเนี่ย
ยูสุเกะเวอร์ชั่นเป็นโครงกระดูก
ยูสุเกะบอกว่า เยี่ยม นายทำได้ รีบไปรับปืนเลย ขอบคุณนะครับ รับไงอ่ะ เฮ้ย คุณทำได้
ผมได้แล้ว
โอ้ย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  แล้วทำไมคุณไม่ลงมา อ้าย ผมสลายไปแล้วไม่
ผม ผมยิงคุณ
ทำไมทำกับผมอย่างนี้ เฮ้ย โหดจริงๆ เสียงอะไรเนี่ย
มันคือเสียงตอนยิงปืน
โอ้เลเซอร์ แล้วคนนี้ใครล่ะครับเนี่ย เต้นอยู่เนี่ย
แซนส์ที่กำลังปล่อยเลเซอร์อยู่ ห้ามโดนเลเซอร์
อ๋อ
ห้ามห้ามกระโดดตรงกลางที่มีเลเซอร์ด้วย
โอ้โหหวาดเสียวเสียวหัว โอ้โอ นี่คืออะไรเนี่ย เอ้า ตายอีกแล้ว ไม่ เป็นชิ้นๆเลย
พ่องงไหม
เฮ้ย ทำไมโหดอย่างนี้เนี่ย
<laughs> เล่นต่อเลย
เกมอะไรครับเนี่ยทำไมเล่นยากจริงๆ แล้วเมื่อไหร่คุณจะลงมา คุณจะยืนอีกนานไหมเนี่ย ไอ้คุณจะบินอีกนานไหมเนี่ย
ผมจะยืนอึนดักคุณ
ใครพูดหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว
เขาบอกว่าวีโบ
อ๋อ
วีโบคุณคุณยืนพักได้ไหม
หืม
คุณยืนพักเลย คุณจะได้ไม่เหนื่อย
ยืนแล้วเป็นอะไรครับ ยืนทำไมตรงนี้ครับ
คุณจะได้ไม่เหนื่อย
อืม ให้ผมยืนทำไมครับ หวาดเสียวเลเซอร์อยู่เนี่ย อืม
อืม
หืม
นี่แน่
อะไรครับ <laughs> คุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับ หิวข้าว หิวข้าวครับ
ไม่ใช่วีโบ
คุณ ให้ผมยืนทำอะไรเนี่ย ยืนก็เมื่อยนะครับเนี่ย
ให้ตามผมมา ตรงนี้
เดี๋ยวตาย
แล้วจะไปไหนต่อครับ
ไปไหนตอนนี้
ทำเสียงให้ชัด
แนะนำ แนะนำผมสิครับจะไปไหนต่อ ผมก็ไม่รู้จะไปไหน
เต้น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 
<laughs> โอ้ย เอามีดไหม
นี่คุณ
ครับ
ผมจะเต้นให้ดู เต้นท่า
นี
เอนี้
เท่มาก
เต้นเท่นี้ เอ้ยเต้นท่านี้เท่
เท่ที่สุด <laughs> เอ้ย
ตามผมมา
ให้ผมไปไหนก็บอก
ลงมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ
ครับ มีอะไรครับตรงนั้น
Mononoke เออ Mononoke ตัวตัวผมบอกว่า
เอ้า คุณมีฝาแฝดเหรอครับเนี่ย คุณ แล้วคนไหนตัวจริง ผมสับสน เอ๋ เอ๋ ใครแล้วเนี่ย
Mononoke ตัวนี้เป็น เอ็น พี ซี ผมคือตัวจริง
อะไรเนี่ย Mononoke สี่สี่สาม รหัสคือสอง มีแค่นี้ อะไรกันครับเนี่ย คนไหนตัวจริง เอานาย เอานายขยับได้ด้วยเหรอ เอ๊บ เอาเราผลัก เราผลักได้ด้วยเหรอเนี่ย เราผลัก เอ้า เราผลักเราตกเองแม่ ไม่น่าเลยเรา เกิดใหม่อีกแล้ว เอารหัสไปใช้กับอะไรครับคุณ
ต้องไปใช้กับห้องที่เปิดไม่ได้
อืม
เป็นห้องของเจ้าของแมปที่โดนขังอยู่
คุณเกิดใหม่แล้ว
ตามผมมา
ครับ
บูสับคน
เฮ้ย ถือมีดวิ่งหวาดเสียวมาก
มันอยู่ตรงนี้รหัส
รหัสคือ
สอง
เออ เอาเลย เปิดเลย
เข้าไป
เอาเข้าได้เหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย ผู้สร้างเพิ่มเพื่อนผมด้วยขอบคุณเกะ อะไรกัน
นี่คือเจ้าของแมป
อ่า สวัสดีครับคุณเจ้าของแมป เอ่อ คุณยืนในนี้ต้องให้เราช่วยไหมครับเนี่ย
ต้องให้เราช่วย
ผลักเข้าไป ผลักได้ไหม
ผลักได้
เปิดประตูออกไป พาเข้าไปทีสิ ยืนนานๆท่าทางจะหิว ไปออกไปยัง เราเปิดประตูปึ๊บ เย่ พาเขาออกมาแล้ว โอ้ย อ่ะ จุ๊บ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  ผลักเข้าไป
เสร็จแล้ว
ผลักเข้าไปตกแมปไปเลย
ไม่ได้ เราต้องสงสารเจ้าของแมปสิ
<laughs> อ๋อโอเค โอเค เผื่อคุณจะอยากลงไปอยู่ข้างล่างนอกแมป
สับคน
ไม่ อย่าสับผม
ผมอยากให้คุณคุณยืนนิ่งๆนะ
หืม
อย่าไปไหน
อย่าโหดเลยครับ
ผมจะให้ให้คุณกอดผม
โอ้ย อย่าผลักผมนะ คุณจะผลักผมไปไหน
อ่ะ ผลักผลักผมมาผลักผมมา
ผมจะผลักคุณ อ้าว
เออหน่อยผลักมาผลักมา
อ่ะ ผลักใหม่ ผลักใหม่
อืมอีก
อยู่เฉยสิครับ
อีกอีกทีอีกอีกรอบรอบหนึ่ง
อยู่เฉย อยู่เฉย
ผลักมาผลักมา
อึบมา
ผลักมา
<laughs> มันหลอกผม เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับเนี่ย
เราอยู่ที่ Mononoke Obby Lava Land
โอ้ เล่นยังไงครับ
ตามผมมา
โอ้ สวยจังเลย ที่นี่คือที่นอนใช่ไหมครับ ผมง่วงแล้วครับ
มันเล็กเกิน
อ่ะ
คุณก้มก้มดูได้ไหม
ที่นอน ที่นอนเบบีเหรอครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอยู่นะ
ทำเสียงให้ชัดเลย
อ้าว มีตัวคุณตอนเด็กๆด้วย โอ้ย น่ารักจริงๆ พาไปได้ไหม
แต่ว่ามีคนจนอยู่ตรงนี้
ไหนครับ
ตามผมมาผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
จะแวบไปแวบมาทำไมครับ อะไรครับ
นี่เลย นี่เลยครับ
ครับ
เขาคือคนจน
อ่าฮะ
จ่ายเขาได้ไหม
ใจเลย
กดที่ Donate to Poor
ผัว
ต่อไป
เออเรอ <laughs>
ต่อไป
อ้าวคุณไปไหนนะ
ผมดูเหมือนอยากเปลี่ยนหน้าก่อน
ครับเป็นไงครับ
อืม ขอแก้หน้าตาก่อนนะครับ ไม่นานนะคร
ครั
บ ไม่นานนะครับ
บ อืม
ผมเข้ามาแล้วนะครับ
ครับผมรอคุณอยู่ครับ
ผมมาแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ผมอยู่นี่
อ้าวมาเลยครับไปไงต่อครับ
รู้สึกปากผมเปลี่ยนไปไหม
ปากคุณก็ <laughs>
ทำตาแบบไม่ง่วง
ดูคุณอารมณ์ดีนะครับเนี่ย
ทำตาแบบไม่ง่วงด้วยนะครับ
ครับพาไปไหนต่อครับ
ผมจะต้องพาผมไปที่ลาวา <coughs> ย่างคุณดีกว่า
ไม่
ผมอยู่นี่
คุณไปไหนอะ
นี่ ทำไมคุณไม่เห็น
เอาพาผมไปที
ผมอยู่นี่ อุ๊ฟ
<laughs> โอ้ลาวาร้อนแรง
บ่อลาวา
อย่าบอกนะว่าคุณจะลงไปมันร้อนนะครับ
มันเย็นดี
ไม่เอาเอาผมก็ไม่รอดโถ่เอ้ยโหดจริง
นี่คืออะไรครับ ในประตูนี้มันคืออะไร
ๆมันคืออะไรล่ะครับ
มันมีป้ายให้ไอ้ด้วยนะ
เขาเขียนว่าเรื่องอะไรเอ้ยต้องซื้อหน้าเกมนะครับซื้อหน้าเกมอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ผมต้องการ
ต้องการอะไรครับ
เอ้ย ผมติด
อยู่
ผมติด
อยู่ตรงไหนครับ
นี่ ผมอยู่นี่
อ้าวเป็นคนติดได้
ผมติด ผมติด
อืมเราอย่าไปชนของเล่นเด็ก
ผมติด เจ็บหัวไปหมดแล้ว
อ่า ให้ผมช่วยไง
ผม ผมตายแล้วเมื่อกี้
ไม่
คุณดูที่หน้า setting สิ
ครับ
คุณอยู่คนเดียว
ไปไหนแล้วครับ
ผมออกจากแมปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เย้บายบาย